บริษัทนี้แย่มากอย่าไปซื้อนะ Big Camera เราซื้ออันนี้มาจากมันเนี่ยที่ เซ็นทรัลเวิลด์ ชั้นสี่ หมื่นกว่าบาทนะเนี่ยซื้อมาแพงด้วย แล้วมันยังอยู่ในรับประกันไงซื้อมาตั้งหนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย เซ็นทรัลเวิลด์ คุณผู้ชมแต่ปรากฏว่ามันยังอยู่ในประกัน แล้วเราก็เอาไปให้มัน ดูเพราะว่าเราอะใช้จาก iPhone สิบห้ามันไม่มีเสียงเสียงมันไม่เข้า แล้วเราก็เอาไปไปให้มันเพราะมันอยู่ในประกัน นี่มันเร็วมากมันไม่รับผิดชอบบอกว่าไม่ได้เป็นอะไร คือเร็วมากอ่ะ อย่าไปซื้อ ฉันซื้อแล้วฉันเสียดายตังค์ ซื้อแพงด้วยนะหนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยอ่ะ มันเป็นของจีนไง นำเข้าจากจีนเนี่ยเนี่ยให้คุณผู้ชมดูเนี่ย เฮงซวยมาก เนี่ยยังไม่ถึงปีนะ ยังไม่ถึงปีเพราะมันอยู่ในรับประกันไง เนี่ย เร็วมากๆเอาเอาของไป เนี่ย ยังอยู่ในรับประกันเพราะว่าเราซื้อ ซื้อเมื่อวันที่ เดือนเมษายนวันที่สอง วันที่สองเดือนเมษายนไง หมื่นสามพันสามร้อยอ่ะ ปีหกห้า มันยังอยู่ในรับประกันเนี่ย แล้วดูเสร็จดูความเร็วเราเอาไป เราเอาไป เอาไป ไปให้มันไงไอ้ปีหกหก สองพันยี่สิบสามหกหก แล้วก็เนี่ยเราเอาไปให้มันซ่อมมันบอกว่าต้องเก็บค่าประกัน เผื่อมีอะไรอะไรต้องซ่อมแต่ว่ามันไม่ได้ซ่อมมันส่งคืนมาบอกไม่ได้เป็นอะไร เนี่ยเก็บค่าประกันฉันฉันส่งไปให้มันอันนี้ไปที่ฟอร์จูนทาวน์วันที่ยี่สิบหกเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสามก็จ่ายมันไปห้าร้อยสามสิบห้าบาทอีสัตว์ เอาเครื่องคืนกูไม่ไม่เอาเงินคืนเลยอ่ะเร็วมากอีสัตว์ ขี้โกง ขี้โกงค่ะแล้วนี่นะคะส่งไปตรวจบอกไม่ได้เป็นอะไรพ่อมึงตายก็มันใช้ไม่ได้มันจะไม่เป็นอะไรได้ยังไง มันใช้ไม่ได้ เนี่ยมันบอกว่าไม่เป็นอะไร พ่อมึงตายบอกไม่เป็นอะไร เร็วมากๆค่ะเร็วมากๆค่ะ บอกตรวจซ่อมก็มันใช้ไม่ได้อย่ามึงจะตรวจซ่อมว่าไม่เป็นอะไรพ่อมึงตายอย่าไปซื้อของไม่มีคุณภาพคุณผู้ชมนี่ นี่ เฮงซวยมากไม่มีคุณภาพ นะ ไม่มีคุณภาพค่ะยี่ห้ออะไรเดี๋ยวดูจากนี้เนี่ย เร็วมากยี่ห้อนี้ Camera Big Camera เนี่ยยี่ห้อนี้คุณผู้ชม เนี่ยดูความเร็วของมัน ดูความเร็วของมันยังอยู่ในประกันแล้วส่งไปให้มันซ่อมมาบอกไม่ได้เป็นอะไรดูความเร็วของมัน นี่ยี่ห้อนี้ค่ะ ดูความเร็วของมันค่ะ ดี เจ ไอ Mic ซี อี หนึ่งสามพันสามร้อย ซื้อแพงด้วย ซื้อแพงด้วยนะคะเนี่ย เร็วมากค่ะ แล้วเนี่ยอ่ะส่งไปให้มันซ่อมเพราะมันยังอยู่ในประกัน มันเรียกเงินมัดจำนี่แล้วเอาของมาคืนกูไม่โอนเงินคืนกูด้วยนะเพราะไม่ได้ซ่อมเหี้ยอะไรเลยแล้วบอกเครื่องไม่ได้เป็นอะไรแล้วคืนมาสภาพเดิมอ่ะ บอกว่าทางศูนย์แจ้งตรวจเช็คไม่พบอาการเสียสามารถใช้ได้พ่อมตายกูใส่ iPhone สิบห้ามันไม่มีเสียงมึงจะมายืนยันว่าไม่มีอาการเสียได้ยังไง เร็วมากขอประจาน ขอประจานว่าบริษัทมึงเลวมากเหี้ยมากค่ะ เร็วมากๆค่ะ เร็วมากๆไอ้บริษัท Big Camera Corporation เร็วมากๆค่ะ เร็วมากๆนะคะ ไม่มีความรับผิดชอบส่งไปซ่อมแล้วไม่ได้ซ่อมมาเลยส่งคืนมาบอกไม่เป็นอะไรพ่อมึงตายไม่เป็นอะไรได้ยังไงก็กูกูเสียบเข้า iPhone สิบห้ามันไม่มีเสียงบันทึกเสียงมันไม่เข้า เร็วมากๆอีบริษัทเนี่ย แล้วเงินไม่คืนกูด้วยจะโกงกูห้าร้อยกว่าบาทเอาไปแล้วไม่ได้ซ่อมแล้วเงินไม่คืนด้วยความเร็วของมึงเร็วมากค่ะ อี Big Camera อีนี่สาขาฟอร์จูนทาวน์นี่ซื้อที่เซ็นทรัลเวิลด์ เนี่ยคุณผู้ชมเสียดายตังค์ เนี่ย เสียดายเงินมากซื้อไปตั้งหมื่นสามพันสามร้อย แล้วมันใช้ไม่ได้ไง ใช้กับ iPhone สิบห้าไม่ได้แล้วบอกว่าไม่เห็นเป็น โกหกตอแหล คือช่างมึงไม่มีคุณภาพตรวจสอบงานอย่างเงี้ยเอาของกูไปดองตั้งเกือบสองเดือนอีเหี้ยเร็วมากๆค่ะ เอาไปตั้งแต่วันที่เอาไปซ่อม ตั้งแต่วันที่ยี่สิบหก วันนี้เพิ่งเอามาคืนกูอีสัตว์ เพิ่งเอามาคืนกูเนี่ย เร็วมากๆเงินก็ไม่คืนกู แล้วไม่ได้ซ่อมด้วย อย่าไปซื้อ ยี่ห้อเนี้ยอย่าไปซื้อ เร็วมากๆ iPhone ไงไม่ลอย iPhone ไง มันใช้กับ ใช้กับ iPhone สิบสี่อ่ะได้ แต่พอ iPhone สิบห้าเนี่ยพอเราเปลี่ยนมือถือเป็น iPhone สิบห้ามันใช้ไม่ได้ แต่มันบอกว่า เวลาคู่มือของมันโฆษณามันบอกว่าใช้ได้กับ iPhone สิบห้า แต่พอใช้กับ iPhone สิบห้าไม่ได้เราก็เลยส่งไปให้มันดู มันก็เรียกค่ามัดจำห้าร้อย สามสิบห้าบาทแต่วันนี้มาคืนเงินมัดจำไม่คืนกูเลวจริงๆค่ะ มึงไม่ได้ซ่อมเหี้ยอะไรให้กูเลยอี Big Camera อีบริษัท Big Camera เนี่ยอย่าไปซื้อคุณผู้ชมยี่ห้อเนี่ย ดี เจ ไอ เฮงซวยแพงด้วยและเฮงซวยด้วยใช้ไม่ดี เฮงซวยอย่าไปซื้อ เสียดายเงินหมื่นสามพันสามร้อยนะ หมื่นสามพันสามร้อย ดี เจ ไอ เนี่ย ดี เจ ไอ Mic เนี่ยฉันซื้อมายังไม่ถึงไม่ถึงปีเลย เฮงซวยมาก ซื้อมันกับมันนะแป๊บซื้อมาปุ๊บก็เฮงซวยเลยใช้ไม่ได้ แล้วก็ส่งไปให้มันซ่อม มันเลวมากๆไอ้ยี่ห้อเนี่ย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 คุณผู้ชมดูเนี่ย เลวมากๆขายของไม่มีคุณภาพและขายแพงด้วยหมื่นสามพันสามร้อย เนี่ย D ดี เจ ไอ Mic ซี อี หมื่นสามพันสามร้อย ซื้อเมื่อวันที่ สองเมษายนสองพันยี่สิบสามมันยังรับประกันไงมันหนึ่งปีมันยังไม่ถึงหนึ่งปีไง แล้วเราส่งไปให้มันซ่อมอ่ะแล้วมันไม่ได้ซ่อมเหี้ยอะไรเลยมันบอกไม่เป็นอะไรพ่อมึงตายกูว่าเย็ดแม่ ขายของไม่มีคุณภาพ เร็วมากๆ เสียดายเงินไงหมื่นสามพันสามร้อยไง